ทุเรียนจากสวนเลยค่ะ
พันเอียง
เราชอบใหญ่ๆยักษ์ๆนี่ โอ้แต่ว่าตัวตัวนี้มัน
เฮ้ย ตัวนี้น่าจะสุกพรุ่งนี้ครับ
เออ
พันหยัง
พันอย่างเนี่ย
หมอนทองครับผม
อืม
อันนี้ล่ะ ตัวนี้น้ำ
ไม่มีการ
เจ้าร้อยห้าสิบคือเขาบ่ได้ติ
<laughs> เมื่อไหร่ครับ
ได้บ่
ตัวนี้มันเป็นแบบเอ่อคัดหาผู้ซีผู้ขึ้นนะ
พี่สิ
อันนี้คือ
แม่สิเอาหลายหน่วยนะ
คู่กันได้ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวให้จักร้อยหกได้ป่ครับร้อยหก
น่ากลัวจังเลย
ป๊าดปกติขายเท่าไหร่เนี่ย
อ่าถ้าซุกนี่สองร้อยครับ
เอา
แล้วก็ดิฟร้อยแปดสิบ
อ๋อติ
โอ้ยน่ารักมากเลยเนาะสิไปใส่เอง
ชื่อแฮมเมอร์กับ
อันนี้มือใด
นี่ครับ
เรียงมือเขียนวันที่พร้อม
พร้อมกันครับผม
เปียเอาบ่เอาของมืออื่นน้ำเนี่ย เออ
ลูกนี้จะสุกก่อนนิดหนึ่งครับ ตัวนี้จะจะช้ากว่านิดหนึ่ง
นี่เด็กเขากรีดแล้ว กรีดแล้วให้แม่จิบมึง
โอ้ตัวนี้เขาจีบจีบเบื้องเนื้อเดี๋ยวเบื้องเนื้อก่อนก็ได้
ค่าให้น้ำมัน ค่ะไม่ได้
เสียงกวงแต่เนื้อมันหาม
ตอนนี้สองโลหกสองโลเก้า
เดี๋ยวมีด
บ่งอกบ่งอกปีนี้บ่เป็นติ
อะไรนะครับ
บ่งอก
เบิดแล้วครับ
โอ้มันเบิดแล้ว
เป็นยูเมียน
เอาหน่อยนี่
อันนั้นจักโลลูก
สองโลเก้า
ฮะ
ไม่รู้
สองโลเก้า
อันใช้เอาเอาไปให้ย่าเอาไปย่าหน่วยใหญ่ๆโลดอันนั้นอีหล่าเอา
เอาหน่อยใหญ่แต่อันนี้เห็นเพื่อนไหมเพื่อนจะกินไหมนี่
อันนั้น เอาหน่วยใหญ่ๆโลดมัน
โอ้ยคันมันสุกเอาไป
หน่อยใหญ่แต่
ครัวใหญ่ของเพิ่นอันนั้นอีหล่าก็เอาเอง
เนื้อสีนวลเลยครับหามตัวนี้
เออ โอ้บ่ทันสุกก็แม่ก็หน่วยนั่นๆๆๆอืมบ่ทันสุก
โอ้ย คมแห้งเด้อนี่ สุกประมาณพรุ่งนี้
สามสองมื้อบ่พรุ่งนี้บ่สุกดอก
พรุ่งนี้เที่ยง บอก
พรุ่งนี้ก็บ่สุกดอกมัน
เนื้อหาม
เออ
เพราะว่ามันแก่อยู่มืออื่นก็สิผมว่าสิสุกอยู่ดอกมืออื่นเที่ยงมืออื่นบ่ายนะ
เอาหน่อยใดกันนะ เอาหน่อยใด
ยังไง
หืม
อันนี้อันใหญ่บ่ล่ะ
ชิบ เอาแต่หน่วยนี้มันมาครับ
เออนั่นแหละใหญ่
อันนี้มันแค่นี่มัน
เออ
อีหลาเอาหน่วยหนึ่งล่ะให้ย่าหน่วยหนึ่งเลยลูกย่าน่ะเอาหน่วยใหญ่ๆเพิ่นครัวใหญ่
มันคู่ปะนะ
เฮาใหญ่
เอาหน่วยนั่นน่ะหน่วยนั่นหน่วยที่กำอยู่ทางซ้าย
ก็หมายถึงว่าลูกผู้หนึ่งเอออันมันบ่อิ่มอยู่แล้วมันหลายคนก็ตอนแรกข่อยสิเอาแต่ข่อยสละให้ลูกมันหลายคนข่อยเลยสิเอาผู้นี้
นั่นล่ะเอาหน่วยนั่นล่ะ พูนเอาพูน
อันนี้มันจมพูงาม
เออนั่นล่ะมันจะงาม
เออ
อือ
เอานั่นบ่เอา
นี่นี่งามแฮง
นี่มันใหญ่จัก
เนี่ย โอ้ยมันก็ได้ส่ำนี้อันนี้
ทุเรียนไงผมว่ามันบ่แซ่บซ้ำนี้นี่พอดี
เจ้
อืม
เนียนครับ ประมาณสองโลสามโลแซ่บครับ
นี่ยังสิผู้ใหญ่ยักษ์นี่
อัน อันนี้มันแก่แล้ว
อันนี้มันเจาะเจาะเบิ่งเนื้อ
อืมตัวนี้ตัวนี้สิสุกก่อนพุ่นน่ะแม่นบ่
อืมฝนตก
เอาแห้งไหมนี่
ขึ้นมาตกอยู่
เอาอยู่เลยนะครับเดี๋ยวนะ
ตัวนี้ล่ะ เออตัวนั้นเอาอยู่
ผมแยกไว้
อย่างมัน
เราควรนี่ ไม่
ตัวนี้ก็เนี่ยเนี่ยหมุนหมุนตัวนี้ดิ เอาหมุนหมุนเอาจับหลายคนมันก็ หนึ่งสองสามสี่ สี่ภู
ห้า ห้าภูครับ
ห้ากับเล็ก ห้ากับหลีบว่าสมบูรณ์มาสมอันนั้นอันนี้มือใดเพาะมึงลูก
จักไรเหรอครับ
เจ็ดไร่ครับผม
หลายต้นอยู่เนาะ
แม่น
ปลูกยากครับวะ
ตัวนั้นที่เป็นสวนใหม่
โอ้มีสวนใหม่อีก
แม่นครับเป็นสวนสามไร่ปลูกไว้หลังบ้าน
โอ้
อันนี้มือใด
เท่ากันกับตัวนี้ครับผม
ตี
เสียงขวงนะ
ปลูกจักปีจักเป็นหน่วย
เอ่อ ประมาณสามปีบางทีก็มีลูกครับแต่เขาจะไม่เอาลูกตอนปีที่สามเขาจะไปเอาประมาณปีที่ห้า
เขาเบ็ดเด็ดทิมดิ
แม่นครับมันสิถ้าเอาลูกไวๆมันสิเฮ็ดให้ต้นโทรมแบบตายไวนะค้รับ
โอ
เด็ดทิมเลยติ
แม่นครับ
โอ้เสียดาย
<laughs> ตัวนี้สนใจครับหน่อยนี่
เอาเอา
สี่จุดสี่ ไหนมาอ๋อลูกนี้อ๋อโอเค
บ่กรีดให้แน่ติ
อะไรครับ
กรีดให้แน่บ่
ถ้าถ้าซุกเอ้ยถ้าลูกมันยังบ่สุกนี่เขาสิบ่ให้กินครับผม
ติ
เออบ่เป็นหยัง
มันสิแบบ เอ่ออากาศมันเข้ามันอาจทำให้ขึ้นราได้
อ๋อ มันจะบ่งาม
แม่นครับ
บ่เป็นหยังแต่ไปกรีดเอาได้
เอาจังหน่วยอ่ะ
นี่สี่จุดสาม
อย่ามึง ลดให้แน่
โอ้โห ลดให้แล้วครับลอย
อันนี้สี่จุดสองไม่ใช่เหรอ
อะไรครับผม
สอง สี่จุดสอง
ร้อยหกสิบนี่ลดให้สุดเลยครับ
เงาะบ่เป็นมันบ่ปีเนี่ยคือมันเบิด
เป็นเป็นอยู่ครับแต่เบิดแล้ว
เจ้านั่น
กำลังเป็นรอบใหม่
ตอนนั้นมันเป็นทุเรียนสวนแล้วทุเรียนระยองกับบ่หูเลยบ่กล้าซื้อ
ผมกับบ่ฮู้คือกัน
แต่เป็นคนไทย
แต่ก็เป็นคนในบ้านเนี่ย
บอกเพิ่นเว้าไทยเด้เพิ่นเป็นคนระยองเพิ่นว่า
อ๋อ
นี่นี่ที่ว่า
อ๋ออันนี้เขามาจากมาจากทางอื่นครับมาจากชลบุรีมั้งครับ
เพิ่นมา เพิ่นเอาทุเรียนพุ่นมาขายติหรือ
นาสีบ่ฮู้กันอาจ
หรือเพิ่นมาเหมาอยู่พี่
อาจสิทางนี่แหละแต่ผมก็บ่กล้าถามเขา
เอออย่าไปถามเขาเพราะว่ามันอยู่ขายไกลกันเออมันอยู่ไกลกันแม่นๆดีแล้ว
เนี่ย ย่านมันแบบ มีเรื่องกัน
อืมหากินไผกินมันไป
เขาเจ้าหลายคน
แม่นครับมีแต่วัยรุ่น
แม่นเขาเจ้าหลายคนเลยเลยบ่แน่ใจอยากกินภูเขาไฟนะยันแล้วเอาไประยองมาขายจังซี่นะ
อืม
ร้อยห้าสิบเองเด้
แต่เพราะว่าใช่
ร้อยห้าสิบเอง
แต่บ่แน่นะบอกว่าถือมันบ่มัน
แม่นครับเราก็บ่อยากไปเว้าเขานะแบบ
อืม
ครับ เพราะว่าเฮามาภูเขาไฟเฮาก็อยากได้ภูเขาไฟนะ
แม่ก็ถ้าคนทางอื่นมาขายก็อยากให้ขายของภูเขาไฟนี่แหละมันจั่งบ่เสียชื่อนะ
แม่นเขาเพราะไม่คนทางอื่นมาคือจังเนี่ยมาไกลมาจากร้อยเอ็ดเนาะ
เออมันจัง
อืมครับ
ก็อยากกินของภูเขาไฟ
ครับ
ถ้าอยากกินระยองก็ไปหาระยองสินะ
มันซาว่าสิซื้อ อันนั้นมันก็เต็มอยู่ดอกแถว
<laughs>
ครับผม
บ่ได้ขี่รถมาไกลปานนี้ดอก เขาก็ขายทุกอำเภอล่ะ แต่ว่าเราก็
อืม
เรามาเที่ยวนี่เราก็อยากได้
บางคนเขาก็เอาผสมกันเดะแบบคือว่ามีห้าหน่วยก็สิมีจักหน่วยหนึ่งทางอื่น
เออ นั่นล่ะ มันก็เลยสิ
แต่
แต่ว่าอันนี้บ่ผสมเนาะ
ทำลายเจ้าของไปน่ะ
ครับบ่ผสมครับแน่นอนเลย
ข่อยอยากกินของภูเขาไฟโดยตรง โอ้ยบักเงาะ
บักเงาะมันมีแต่อันอยู่สูงพอได้ต่อยซิมอยู่เด้
อืม
เพราะว่ามันก็จะทำลายเจ้าของไปเอง บางเทื่อเขามานี่เขาก็อยาก
แม่นครับ
เออ อยากรู้ว่า
อย่างสมมุติว่าเราขายหน้าสวนจั่งซี้ถ้าเอาทางอื่นมาก็สิเสียชื่อเจ้าของ
พันสาม
ครับ คันซาสิซื้อทุเรียนใต้ทุเรียนระยองทุเรียนจันทน์มันก็เขาก็เข็นมาขายเต็มอยู่นำหน้าปั๊มหน้าหยังแถวพู้น
อืม
เรามาเที่ยวจั่งซี้เราก็อยากได้ภูเขาบางเที่ยเราเอาไปฝากคนก็ว่า
ครับ
เออ เขาเจ้าสิว่ารสชาติมัน
เฮ้ยหลายจักบาทลง
เออมันก็สิหอมสิอิหยัง
อืม
เพิ่นเอาโลสองร้อย
ไปเนาะ
ครับ
สองร้อยติอ๋อสี่สี่สองโลกว่า
สามโล
โอ้สามโลกว่า
เดี๋ยวถึงบ้านให้ออกจากถุงนะครับเพราะว่ามันจะระบายไอน้ำออกมามันอาจทำให้ขึ้นราถ้าโดนน้ำ
อ๋อ สี่ห้าทุ่มแล้วฮอดร้อยเอ็ด <laughs> รถไปเด้อ
ครับผมหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเลยครับหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบนะครับลดให้ร้อยหกสิบแล้วเนาะ
ว้ายเจ็ดสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบอะสามร้อยห้าสิบตัวนี้ยี่สิบหกบาท
อะไรนะครับ หนึ่งพันสามอ่าได้ได้ได้ครับ
ลดห้ายี่สิบหกบาท
<laughs>
ใจให้ครบเดี๋ยวข่อยสิบ่ได้ทุเรียนครบ
เดี๋ยวว่ากันนะครับ อืมอีกหน่อยหนึงเดี๋ยวจังโทรใส่ไปทุเรียน
ยังเหลือหลายอยู่บ่เหลือหลายอยู่
เออไอ้มาเหมาลงจีนมาเหมาหาสิบเปอร์เซ็นต์ของสวนนะครับ
โอ
เพราะว่าถ้าสิขายเองก็เมื่อยเลยของ
้ มีผู้มาเหมานำ
แม่นครับ
เหมาเขาไปขาย
ส่งออก
สตอ
แม่นเขาไปส่งจีนครับ
อืม แม่นอยู่ลงทุเรียนเขาส่งจีน
ลงจีน
เหมานี่เขาเอาหน่วยหน่วยแก่จังซี่แม่นบ่
แม่นครับเขาสิคัดเลยหน่วยแก่หน่วยบ่งามเขาบ่เอา
นี่
แม่น
อ๋อ
เขาสิเอาแต่หน่วยงามๆไปเลย
ก็แม่นอยู่ดอก
แต่ว่ามันได้ราคาบ่ถ้าเขาเลือกหน่วยงามจั่งซั้น
ถ้าตัดดิบมันน้ำหนักมันจะเยอะกว่าครับถ้าแบบตัดพวกลงจีนเนี่ยมันจะน้ำหนักเยอะแต่ก็จะได้ราคาไม่เยอะครับ
แต่ว่าปัญหาคือเขาเอาแต่หน่วยงามๆเราไปจั่งซี้นะ
แม่นแต่มันก็ดีที่ว่ามันขายง่ายนะแบบ
เออ มันได้หลายเนาะ ได้เหมา
เราได้เงินก้อน
แม่นครับ
สร้างมันเถอะเนาะเราก็ขายพวก
ไหมทอนเงินหน่อย
เราก็ขายพวกนี้ไปก็ได้คือเก่านะ
หกร้อยห้าสิบ
พัน ลบ
พอได้
หนึ่งสามห้าศูนย์ทอนครับ
มีคนมาเที่ยว
อ่ะเหี่ยว
ชิบครับ
ไป
ได้แล้ว
เดี๋ยวถามไม่ฟังนะครับ
โอ้ยยังไม่ได้เงาะเลยยังบ่ได้บักเงาะเลย
ครับผมขอบคุณครับน้ำเงินก่อนนะครับ
อืมโอเคจ้ะ
หลายๆ
จ้า